หอมมาลัยที่ชายรับมาจากเจ้า รับมาจากสาวเล่นเอาหัวใจชายสั่น พวงมาลัยของดวงใจ ผูกพัน ต่างพยานรักกัน ไม่ว่าคืนหรือวัน จิตรำพันถึงเธอ หลับละเมอเพ้อไป แม่พวงมาลัยขวัญใจอยู่ไหน เล่า น้องมาลัยเก็บใจไว้รอพี่ก่อน ถึงยามพี่นอนกลิ่นขจรน้ำมาลายเจ้า อุมรินนี้จะคอยหยอกเย้า จูบมาลายเบา เบา จะไม่ยอมให้เช้า ให้นานเอาแสนนาน ดัง ดวงมารควันเรือน ให้เป็นเพื่อนเตือนรักเราเจ้าหัวใจ โอ้ ละนอ ลอย มา ลอยมาแล้วอย่าลอยไป มาลายมาถึงอกพี่ไม่มีทางหนีลาพี่ไปได้ มาลายเจ้าอย่าลวงล่อจงสวมคล้อคอพี่เสียโดยไว รักน้องหลอกนักงามคำกลัวน้องจะช้ำเมื่อหลงทางไป เพราะเจ้ายังสาวสดสวยหลงทางลงห้วยแล้วจะช่วยไม่ได้ ผิดนักดอกรักจะช้ำอย่าหลงน้ำคำมารยาสาไทย
ตอนนี้ผมอยู่แยกอโศกครับ ผมติดอยู่นี่ชั่วโมงกว่าแล้วครับ แยกอโศกครับบัดนี้ ข้างหลังขวามือผมนี่เป็นซอยคาวบอยครับ วันนี้วันที่หนึ่งมิถุนาครับ หวยออกครับวันนี้ ชั่วโมงกว่าแล้วเด้ครับ ผมบันทึกคลิปมาไว้นี่ ผมยังบ่ทันได้ตัดกล้องอยู่ บันทึกเสียงเพลงพร้อมครับ ขยับได้ทีละนิดทีละนิดส่ำนี้แหละครับนี่ ขยับได้ทีละส่ำนี้เดี๋ยวก็จอด เดี๋ยวก็จอด เดี๋ยวก็จอดนี่ นี่แหละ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 จอดที่นี่ เพลงใกล้จบแล้ว ผมสิตัดกล้อง สิให้มันจบเพลงชายเมืองสิงห์ซะก่อนครับ จบเพลงชายเมืองสิงห์แล้วผมสิตัดกล้องเลย
อย่าให้มารายดอกรักลอยลากลีพลักพลัดพลากกระจายมาลายจ๋าอย่าลืมเจ้าของเดี๋ยวยามเจ้าหมองจะมานั่งร้องไห้มาลายเจ้าเอ้ยมาลายจงมอบหัวใจให้ชายคนเดียว